11 โมง 28 นาที ลาดเทาหั้นแล้ว เออ ยังบ่ทันอยากหยัง อยากแต่หมากม่วงนะ เดี๋ยวนี้นะ ไสแหละหมากม่วงซื้อมานะ
ใหม่กู
นั่นแหละพ่อเฒ่าลาวว่า กูก็สิตาย กูก็สิไปนำมึงนี่แหละ ลาวว่า
สบายดีเด้อ
เวลาไฟอะไหม้มือแล้วนะ
<laughs> เออ
กูสิไปนำมึงนี่แหละ ลาวว่า เจ๊เกาเหลาเริ่มจะเป็นสีคนบ้านเราแล้วทุกคน
เริ่มแล้วเฮ้ย
ถ้ามึงไม่ไป ถ้ามึงไปช้ากว่านี้นะ
มึงเจอแน่ แล้วพี่เอ้ย มันสิเกี่ยวกับเฮาเลยนะ
ตอนมาแรกว่าใครกับส่วนแซ่
ออร่า
วันนี้เด้
ออร่าสาวเมืองกรุง
แบบนี้เด้
ตอนนี้ก็ออร่าสาวท้องทุ่ง เริ่มละ โอ้ย เฮ็ดฮ้านแล้วก็สิฮุบครัวลงไปอยู่พุ้นละบาดนี้พี่น้องเอ้ย มันก็สิแปนแหน่ตัวนี้ สิไปหกอยู่พุ้นละ
ไปครัวพุ้น ง่าย นี่ก็ไว้แบบพักผ่อนเนาะ
บ่ หกคือกัน
ว่าเฮ้ย อันนี้ก็ไว้นอนพักผ่อน
หกบ่สองบ่อน
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
สิไปเฮ็ดโฮมสเตย์ไว้อยู่ลุ่มนั่น
อยู่ไส เถียงนาเฮานะ หรืออยู่ไหน
นั่นแหละ ข้างโรงเรียนนั่นแหละ
ขายของให้นักเรียนน่ะ
โอ้ย เนื้อคนหนึ่งผู้สองนะ
โอ้ย เป็นเงินย้อนเด้อ เขาขายมื้อ 2-3 แสนเท่าไหร่
กูอยากมาขอเงินแม่มากมื้อเลยหน่อยนะ
ลูกกูเย็น
เกาเหลา มึงว่ากูสิได้อยู่ขายของนะ ใจดีอย่างกู มึงคิดมันจะได้เหรอ
พอแจกแล้ว
หืม พอหลุดแล้วก็หลุด พอแจกแล้วก็แจก เฮาคิดว่า จักว่า
เฮ้ย
ต้องสัมผัสของตัวเองก่อน
ขายบ่แล้วก็ขายเลย เอามากิน เอามากิน ถาม
เฮาก็สิพยายามบ่ซื้ออันของสดมาไว้หลาย
บ่ซื้อหลาย
โอ้ย อันซื้อมาหลายก็คุ้มซุกูนะ เกาเหลา บ่ได้ขายซุกูก็กิน
กินมันก็บ่ได้อยากเลย เอามาหลาย มันบ่ได้อยากแล้ว มันบ่อยากกินของตัวเองถูกไหม ตัวอยากตัวเองรู้
มันเห็นแล้วมันบ่อยากว่า
แต่พ่อแต่ก็แต่แรกจะมาจะกินแต่ก๋วยเตี๋ยวเขียวเนาะ กูเคยกินของในห้าง แต่ของรู้
เออ ซื้อกินนะให้แม่เลย บ่เห็นเลย
เสียเงินไม่ว่า เสียของในร้านค้าไม่ยอม ไปในเมืองมาพี่น้อง พาอันน้องเติ้นไปหาหมอ แล้วก็ไปแล้วก็ให้น้องเทนกวดพร้อม มันเป็นอะไรแท้ มันคืออื้อๆ แท้ในคอมันน่
ะ มันเป็นนำแม่มันนี่
ก็เลยให้หมอว่า เออ มียาอันละลายเสมหะอยู่บ่วะ ก็เลยจัดให้ สิลาบเทาพี่น้อง เทาน้องดำเอามาให้ หอยน่ะมันอันนั้นละบ่ ย่องดีๆ สิลาบเทาใส่หอยคางติ คือสิอลังการแท้ท่านผู้ชม หมากข้าวโพด ลูกใภ้อีแม่สอน
สั่งมันมา นางให้
กะต่าขี้ไก่ละวะอันนี้นะบ่ หือ
คือทำไมนะ กะต่ามาสั่ง
บ่แม่นเนาะ
เรียกมานี่ เอิ้นหายบ่
บักน้อยมันหาย เอายาให้กินแล้วหาจั่งหายเนาะ แทนละ อย่าลืมกินยานะแทน
เอาเพิ่นไปหาหมอบ่ได้ย่านดอกเข็ม เอาไว้จะพาไปถอนแข้วมันบ่
ลูกบ่ได้ย่านถอนแข้ว มันบ่แข้วออกสอง
บ่ได้ย่าน แม่ว่าจะพาแม่หนูไปขูดหิน ขูดหินปูน ถอนฟัน
มีคนเบิ่งมาคอมเมนต์ว่า เพิ่นย้านแบบว่าเศรษฐกิจมัน เงินเฟ้อหั้นเด้ตอนนี้นะ
แม่น
เงินเฟ้อแน่ แล้วก็เศรษฐกิจมันแบบ มันบ่คงที่ มันบ่อยู่โต ของก็แพง โอ้ย หลายๆ อย่าง ก็เลยว่า
สิลงทุนตอนนี้ก็เพิ่นก็เป็นห่วง
ก็เลยว่า เออ สิเฮ็ดนี่ มันสิมีคนซื้อบ่ เฮาต้องแนมว่าสิขายให้ไผ แล้วก็คู่แข่งเด้
เฮ้ย จ้างกูเด้อ
มีคู่แข่งบ่
แม่นบ่
หือ
เป็นกุ๊ก จ้างกูเด้อ
กูบ่ได้เฮ็ดร้านอาหารใหญ่ปานนั้น
ลูกมึง
มาลาบเทาขายบ่ คันตั้งขึ้นแล้วมันก็ได้ขายหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่า โอ้ย ทุกมื้อนี่เนาะ ไผก็ซื้อ ทุกอย่างมันก็ซื้อเบิดน่ะ มันบ่มีแล้วที่สิมาหาน่ะ
ทุกอย่างมันต้องดูเงินเนาะ
เงินเท่านั้น
เงินเท่านั้น
หาอยู่หากินตามธรรมชาติน่ะ 10% ทุกมื้อนี้นะ 90% น่ะต้องใช้เงินทุกอย่าง
เงินสำคัญที่สุด
ทุกมื้อนี้นะ การใช้ชีวิตนะขับเคลื่อนด้วยเงินยังว่า
อิหยังกะเงิน มาบ้านนะบ่ได้หา
มันสิเน้นวัตถุพี่น้องเอ้ย ทุกมื้อนี้นะ
ขนาดว่าซื้อกินยังบ่ค่อยได้ เฮาเขาบ่ได้มีขี้เหงื่อได้ บ่หลายเนาะ ขี้เหงื่อบ่ค่อยมีเลย
เออ แหละ
ก็วางแผน ก็แผนการก็คิดไว้หลายอย่างอยู่ เฮ็ดทางหน้าไว้แล้วก็สิปลูกตูบอยู่ด้านหลัง ปลูกตูบ เลี้ยงปูเลี้ยงปลา ปลูกพืชสวนครัว เฮ็ดสวนเกษตรด้านหลังหั้น สิขุดคลองขุดหยัง
โน่นนี่บ่
โซนนั่นแหละครึ่งหนึ่งเลย ท่งนาครึ่งหนึ่ง ฝ่ายทางนั้นมันก็กว้างเติบได๋พู้น คงสิเฮ็ดยาวฮอดพู้นเลย อากาศเย็นๆ โอ้ คือสิมีความสุข
กลางท่งนา
บักน้อย น้อยเป็นหยัง ไผมา เอ้า มึงมาทำอะไรอีก มึงมาอะไรอีก
มาอะไร กูลืมโทรศัพท์ กลับไปจะถ่ายคลิปไม่มีโทรศัพท์เลย
จะแม่นมึงโง่เนาะ
แบตไว้นั่นเลย
อีโง่ เป็นหยังจั่งไห้นะน้อย
กินยา
คนเก่ง อันหมอสิเอาบาหลอดวัดอันไข้กะ
มันฮู้
โอ้ย ขนาดโตส่ำนี้ยังฮู้จักยา
มันยิ้มไปเรื่อย
บ่ต้อง บ่ต้อง คนดื้อนี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณลุงคุณป้า สวัสดีครับคุณลุงคุณป้า
เจ็บ กูลงแค่คลิปเดียว กูได้สับ
ไม่ ไม่
เอ้ย กินหน่อยสิ ผมมากินกุ้งปลาหมึกเว้ย
กินกุ้งปลาหมึกก่อนจั่งเมือ กินนำหลานแหน่ บ่ได้ไปกินร้านหมูกระทะ งบกูบ่ฮอด งบกูไม่ถึง นี่นะปลาหมึก
ปลาไม่เห็นหยังนะ
กินสิลาบเผา
ปลาน่ะสิไว้กินมื้ออื่น จักหน่อยพัดบ่มีหยังกิน โดย แพงข่อยบ่ แพงข่อยติ
เสือเหม็นเหื่อ
ฮะ
เอ้ย
โอ้ย ข้าวน้อย
จี้ กินยาแล้ว จี้จี้ ไป จี้จี้นะ จูจ้า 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 กะลิง กะลิง กิ้ง จุ๊บ กะลิง โอ้ย
โลเท่าไหร่ล่ะเฮ้ย
ตึง ตึง
อยู่บ้าน
นอนอยู่นอกบ่
กุ้งน่ะโล โตนั้นน่ะโล 120,000 โตไข่น่
ะ ขาวโล 130,000
โตนั้น 130,000
อยู่พุ้น 200 เลย 220 แบบโตห้าวเข่ง
กุ้งเลย
เออ ซื้อกินเทื่อละ 100
คนสมบัติ
ลาวๆ มึงไปซื้อหาของฮ้านใดมาขายน่
ะ ฮ้านนะ ฮ้านเจ๊ลอยกดซื้อ
อ๋อ
ของมันมีทั่วไป สวรรค์
เฮาบ่ได้เอาแต่ฮ้านเดียวว่าซั่นซะ
เฮาต้องเช็คหลายฮ้านว่าโตใดถืกกว่ากันหั้นนะ
อ้าว ไปขับรถเช็ค
บ่แล้ว โทรเบอร์ เจ๊ นมกล่องเท่าใด จะส่ง แก๊สเท่าใด ตอนนี้โทรไป เจ๊ ฮ้านจะส่งเท่าใด
มึงคือมาถามกันแล้วก็เรียกที่เจ๊
บ่ได้หลายฮ้านเนาะ
เออ
แม่สิไปเอาฮ้านเดียวเลย การเฮาก็คอยเฮียนฮู้ไปเลย
ฮ้านใดถืกกว่าก็เอาฮ้านนั้นเนาะ
เฮาเอาเบอร์
เพราะว่าเฮาซื้อมาขาย
นั่นแหละ แม่อีลิงมันก็แนะนำแนวนั้นแหละ
เจ๊
เฮาไปซื้อหลายฮ้านได้ ซั่น
จะส่งเท่าใด ต้องถามเขาละเอียดเนาะ ว่าเฮาก็
หากโต๊ะอันชั้นวางของน่ะ อยู่ในอันนี้ก็มีเฮ้ย บ่อนเฮาไปซื้อเตียงนอนน่
ะ กูสิถ่ายมึง
มี
มี มันก็แพงบ่ มันว่า แต่ว่าแพงลื่นกัน 400-500 นี่แหละว่าซั่น
กับซื้ออยู่ไส
สั่งมาแต่เวียงแล้วก็ได้เสียค่าฝาก แล้วก็โอนไปให้เขาก่อนเงิน
ชั้นขาวๆนะ
แม่น
แบบเลื่อนได้นะ
ก็ว่ากูสิซื้อฮ้านอันในเมือง อันฮ้านอัน เอ้ย ชั้นวางของอยู่ฮ้านมึง กูก็ย้านมึงบ่ขายต่อ
มันบอกว่ากูสิกลับมาขายของคืน
บ่ อีแม่ลาวสิขายอันตกแลงมานี่นะ
เออ ลาวขายกอกๆแกกๆเฮือนเลย
เออ ลาวบ่มีแนวเฮ็ดลาว
เพราะลาวบ่เหงา อย่าไปหาปล่อยอาชีพอันหลัก
บ่ ลาวสิขายแบบว่า ปีโดเบียร์ ไอติมหยัง ลาวก็น้ำปั่นน้ำเปิ้น
เออ ตู้ไปตลาดให้
โอ้ย ตลาดก็ฮ้านเจ๊ดอม
อันนั้นก็ขายส่งใช่บ่ ขนมเลน่ะ ลาวหับมาโลละ 15
แสงก็ยังมาซื้ออันนี้มาขาย พวกขนมพวกอันนั้นน่
ะ นมเลพวกของไทยนะ
แซนด์วิช แซนด์หยัง
มัน
เธอขายถืก ขายส่ง
เอาอยู่ไทยเด้ ส่งมาจากไทย
ขนาดอีล่องอยู่ทางพุ้นมันยังมาพี้นะ
บางอย่างก็เอา
อ๋อ ไปสาดใส่ฮ่างกายกูซะ หนาวมึง แม่นถืกแล้วบ่ นี่แต่มึงบ่สาดน้ำฮ้อนเนาะ
ใช่ กูบ่เห็น
โอ้ย สาดทับ เน่า
มึงเตรียมไข่นะมึง ไข่มันสิเน่าแล้วบาดนี้ ตลอดมึงเอ้ย
บ่ น้ำมันออกไปหน่อยเดียว แหน่ มันละบุญหู โอ้ย เอาไปหาหยังปกให้มันนะกว่า
โอ้ ได้นะ มึงไปทำอะไรมันซิลกี้ กูนอนฟักไข่อยู่ดี มึงก็มาทำกู มันบอก
ขอโทษนะซิลกี้ ไม่เห็นจ้ะ
นี่แหละ ก่อนเฮาสิเปิดร้านขายของ เฮาก็ถามผู้มีประสบการณ์ อย่างเช่นเจ๊เกาเหลาที่เคยเจ๊งไปก่อนพี่น้องเอ้ย เออ
บ่แม่นร้านนางเจ๊ง นางมีคนขาย นางสบายดีพี่น้อง
ก็คือเอากระสอบใหม่แค่จิกไว้
โอ้ย ซิลกี้ เน่าแล้วไข่มึงเนาะ
ขายมันก็ได้เลยคันนั้น
คันว่า
เฮาต้องแบบว่าอันนั้นเด้ ของฉันน่ะมันกินหลายกว่า
โอ้ย อันนี้ก็อาศัยว่า เออ เฮาซื้อมาไว้ในฮ้าน
เอาพริก
ลูกหลาน ลูกหลานอยากกินก็กินหั้นนะ จะบ่ต้องไปซื้อ ก็ส่ำซื้อคือเก่าเนาะ
ก็คือหลายกว่าซื้อ
บ่เปลืองดอก บ่เค็มนะ
ซื้อหลายกว่า
เกือบเส้นมากกับสงกรานต์เลย มันมาเลือกปีหนึ่งสองเทื่อ
สงกรานต์ก็ยังบ่ทันมี
เส้นมามันก็ปิดไว้
นั่นดอก เบิ่งเงินนี่แหละ เบิ่งงบตัวเองพร้อมไปเรื่อยๆ
มันบ่ได้เฮ็ดแล้วมันก็อยากอันนั้นพุ่นแหละ
ไม่ยากหรอก กูมีที่กู้อยู่ เขาก็นั่งอยู่แถวนี้แหละ ใช่
กูมาให้กู้ใช่ไหม
ร้อยละยี่
ป๊าด แต่ร้อยละ 20 100,000 มึงสิเอากู 20,000 เลยเหรอ หือ
นี่หมอนี่กู้เลยเฮ้ย
ทุกการลงทุน เอ้ย ทุกการลงทุนมันก็ต้องเป็น ย่อมเป็นหนี้ บ่เห็นบ่
โอ้ เขาเจ้าเป็นหนี้ พวกอันเขาเจ้ารวยๆ เขาเจ้าก็เป็นหนี้
เจ๊สุกหั้นเด้ ไปซื้อของ เป็นหนี้ได้ เห็นหน้าตาจังซี่ก็ว่าซั่น อ้าว
ตะกี้เองไปเอานำนางได้
<laughs>
เครื่องครั้งแรกเลยไปเอานำนาง ตามเจ๊สุก
มันบ่ค่อยมีฮ้านส่งเด้ตะกี้ ซุมื้อนี้มันหลายละ
ไปเอานำนาง นางก็สิอันนั้นแหละ เว้าม่วนแน่เนาะ
อัธยาศัยดี
เว้าจาดี
ลวกหอยเรียบร้อย ข้าวโพดอันนี้บ่ ก็ดอกข้าวโพดเหลือง
มึงกินแหละ
เออ มันเหนียว
แซ่บแต่ไม่ชอบว่ะ
เหนียวๆ หวานๆ กินแล้ว สั่งกูบอก
แม่ก็ลูกปานนี้บอกเป็นลมอยู่หัวหน้า ก็บอกว่ามัวแต่เรื่องเว้าเรื่องลูกผู้ชาย
โอ้ แต่บ้าสักว่าคันว่าเรื่องผู้ชายนี่แฮงก็มีแฮง
ไปโรงพยาบาล แต่ว่าลูกไผ่กับย่า
สองคนเพิ่นน่ะได
บ่ กับแม่เพิ่นนั่น กับลูกไผ่ลาวนั่น ลูกไผ่กับย่าเมือแล้วบ่ เขาถามกัน
แม่นนะ
เออ เขาบอกว่าปู่นะ
เออ ลูกไผ่กับย่า
เขาว่าลูกไผ่กับย่า
แล้วเขารถมาจกแล้ว เออ รถมาดุดแล้ว คิดอยู่เดี๋ยวนี้อยากเฮ็ดเป็นนาไฮ่เดียวกับปานนั้นนาโนนนี่
น้อยก็ลูกอับเขา
เฮ็ดไฮ่ใหญ่หั้นนะเฮ้ย
เมื่อใดก็สิกินกุ้งกินปูอยู่
สิเมือจั่งใด กินย่างกุ้งก่อน
เออ นั่นแหละแม่ว่าคันมาแล้วอยากเมือโลดนะ
เมื่อคืนโทรนำจะกูปิดเน็ต
กูก็ใส่มึงปิดอยู่
อ้าว มึงดูน้ำหอยนะ น้ำเมืองผู้
ทำไมหอยมันอยู่ตรงนี้
อุ้ย มีฮอดปลาเฮ้ย
ปลาเค็งตัวหนึ่ง
พี่น้องป้องปาย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน เวลากะจั่นเจาะหม้อเข้ามา ก็นึกว่าเจ๊เกาเหลามาบอกให้ไปยอเฮือนซั่นดอก
ยัง ยัง ไปสิหามไปยออยู่
สรุปสิยอมื้อใด
มื้อเดียวกัน มื้อเดียวกันกับเฮือนเจ๊ อีเจ๊ก็สิขึ้น
ฟังแม่นะ
กูบ่ได้ยอดอกเฮ้ย กูเบิ่งคักแล้ว
มึงก็เอามื้อใหม่
มัน
ก็มีหลายมื้อ กูหักผ้าเอาไปซื่อ
เอาใหม่คำหนึ่งในวันที่ 13 บ่
แม่น สิเป็นมื้อหลายๆ ค่ำพุ้นแหละเบิ่งทรง
หรือว่า